สวัสดีครับ วันนี้วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ในนามของ พวกเราที่ทำการเกษตรนะครับ สิ่งที่เราปลูกพืชก็ต้องการให้พืชเนี่ย เจริญเติบโตดี หรือ มองด้วยสายตาคือว่ามันต้องเขียว นั่นหมายความว่าไงครับ นั่นหมายความว่าการที่ทำให้พืชโต รากต้น ใบเจริญเติบโตได้ อย่างดีนั้นจะต้องใช้ ไนโตรเจน ซึ่งเป็นอาหารหลักของ พืชนะครับ ถามว่าไนโตรเจนมาจากไหนได้บ้างนู่นครับ มาจากบนฟ้าครับ จากอากาศครับ ฝนตกเอา ไนโตรเจนลงมา แล้วก็พืชก็จะกินเข้าไป ในนามส่วนตัวคือผมทำการเกษตรแบบ แบบไม่ใช้สารเคมี แต่ว่าเล็งเห็นว่า สารเคมีมันไม่ใช่เรื่องที่ ร้ายแรงนะครับ แต่ถามว่า องค์ประกอบของเคมีที่เราใช้ต่างหากที่ ที่เราต้องมาพิจารณาดู โดยเฉพาะเรื่องของ ปุ๋ย ปุ๋ยคำว่าปุ๋ยก็คือ มันเป็นอาหารหลักของพืชเนาะ เราจำเป็นต้องใช้ แต่นี้ถามว่าเราจะเอามาจากไหนได้บ้าง เอามาจากการสังเคราะห์ ทำนู่นนี่นั่นมาเป็นเม็ดแล้วเราก็หว่าน หรือ หมัก ใช้วิธีการหมักโดยธรรมชาติใช่ไหมครับ มันก็ใช้เวลาที่แตกต่างกัน แต่คราวนี้โดย โดย โดยส่วนรวมที่พวกเราทำเกษตรแบบ ปลอดภัยเนี่ย สิ่งที่เราไม่ต้องการก็คือ เอ่อ ปุ๋ยที่มันมีบางสิ่งบางอย่างทำให้ดินเสีย เราไม่ได้เราไม่ได้ปฏิเสธเรื่องของ เอ่อ อาหารหลักคือ เอ็น พี เค อันนี้เราไม่ได้ปฏิเสธ แต่นี้ที่เรา เราไม่ ไม่ต้องการก็คือเรื่องของ สิ่งที่มันมากับไอ้ตัว เอ็น พี เค เนี้ย แล้วมันทำให้ดินเราเสีย ดินเราแข็ง ดินเราเป็นด่าง ดินเราเป็นกรด อันนี้คือ คือปัญหาที่เราเรียนรู้แล้วเราก็ คือความจริงแล้วทุกคนรู้นะ เรื่องของการใช้ปุ๋ยเคมี แต่ว่า เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ นั่นคือ นั่นคือ ความเดิมที่เราได้เจอเจอกัน โอเค แต่เมื่อ เอ่อ โลกมันเปลี่ยนใช่ไหมครับ เทคโนโลยีการผลิตมันเปลี่ยน เพราะฉะนั้น คำว่าปุ๋ยน้ำ ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่สิ่งที่แปลกใหม่สำหรับพวกเรา ที่จะเรียนรู้นะครับ วันนี้ ผม ได้ทำการทดสอบ การใช้ไนโตรเจน ไนโตรเจนชนิดน้ำนะครับ เราไม่เอาเม็ด เพราะว่าไอตัวเป็นเม็ดมันจะทำให้ดินเราเป็นกรด โอเค กันนี้ เอ่อ โดยส่วนตัว ผมได้ทำการปลูกมัน หลักๆคือเพื่อบริโภค แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือที่ ทำก็คือว่า เรากำลังสะสมสายพันธุ์มันเพื่อที่จะพัฒนาต่อไปในอนาคต นั้นตรงหน้าต่อจากนี้คือมันที่กินได้ซะส่วนใหญ่ โอเค ลองมาดูนะครับ กับกล้องตรงไหน โอเค มันไม่สามารถกลับกล้องได้ ให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้เราได้ทดลอง การ ให้ปุ๋ยน้ำนะครับ ปุ๋ยน้ำที่เป็นตัวไนโตรเจนลงไปครึ่งหนึ่งของสองร่องนี้นะ ครึ่งแรกนี้นะครับ ตั้งแต่นี้มาปุ๊บ เราเราใช้วิถีแบบ เดิมๆที่ผมใช้คือ ไม่ได้เพิ่ม ไม่ได้เพิ่มธาตุอาหารให้กับพืชก็คือตัวไนโตรเจน อันนี้หลังมานี้นะครับ ตั้งแต่ตรงนี้ไปนะครับ ทั้งสองร่องนะครับ ร่องนู้นก็คือต้นต้นนู้นนะครับ ต้นต้นที่ตรงกับไม้ที่ปักเนี้ย ร่องนู้นเป็นมันที่กินได้ อันนี้ร่องนี้เป็นมัน เอ่อถ้าเขารู้จักกันก็คือนาคี หัวดกครับ ต้องการความดก อันนี้ผมต้องการขยายพันธุ์เนาะ เพราะว่าอนาคตเกษตรกรก็อาจจะมาแบ่ง จากที่ผมไว้เนี้ยไปไปทำการปลูกเพื่อเอาไปส่ง ลาน ชาวบ้านเรียกว่าลานเนาะ ลานมัน โอเค เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่ตรงนี้ไปจนถึงสุดนู้น สิบต้นโดยประมาณ อันเนี้ยเราให้ ไนโตรเจนชนิดน้ำไปแล้ว ดังนั้น วันนี้ก็ ทำการบันทึกไว้ครับว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้นะ เพราะสุดท้ายมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงไง โอเค วันนี้ก็ขอจบ การบันทึก อีกหน้าหนึ่งของ คำว่าเกษตรของผมนะครับ ไว้ใน YouTube ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นประโยชน์กับเกษตรกรโดยรวม สวัสดีครับ